โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เดดส่ง โอ้ย เดดเนาะ เดดมันส่งค่ะ เดดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวย สวัสดีค่ะ หันมุมอีกแล้วค่ะ เดดส่งมา อืม ทำไงดีเนี่ย สวัสดีนะคะ วันนี้ได้ชุดสามตัวสองตัวมาบอกอีกแล้วค่ะ ชุดสามตัวสองตัวมาบอกน้องๆนะคะ ทำยังไงจะชัดเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ย กล้องเนี่ย อืม มีชุดสองตัวนะคะ วันนี้ไม่มีสามตัวค่ะ หันมุมไม่ได้เลยค่ะ เป็นอะไรเนี่ย กล้องน่ะ เอียงเอียงเฉียงเฉียง ต้องปรับยังไงคะเนี่ย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้กลับมาอีกสี่โมงเย็นใกล้สี่โมงค่ะเนี่ย อัดคลิปใกล้สี่โมง เสร็จก็ห้าโมงพอดี <laughs> ตัดต่อ สวัสดีนะคะ วันนี้ได้ชุดสองตัวนะคะ หลายตัวมากค่ะวันนี้ ชุดสองตัวนะคะ ให้น้องๆไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดู เลขสวยมากค่ะ งวดนี้เข้าให้เถิดนะ งวดนี้นะ จะได้มีเงินกลับบ้านกัน จะได้มีเงินค่ารถนะคะ ชุดสองตัวล่างของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆคะ ได้มาก็เอามานำเสนอให้น้องๆไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดู แดดร้อนมากค่ะ น้องๆคะ สี่โมงค่ะเนี่ย ใกล้จะสี่โมงยังไม่สี่โมงดีหรอก โห ร้อน ร้อนมากเลย วันนี้ก็ได้ชุดสองตัวนะคะ หลายชุดเลย มาให้น้องๆดูว่าน้องๆชอบนะคะ ถ้าชอบก็ แคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มันเป็นตัวเลขที่เยอะ เยอะอยู่นะคะ น้องๆเลือกเอาที่น้องๆชอบ ทางเราก็มานำเสนอให้ไว้เป็นแนวทาง ให้เป็นแนวทางเผื่อน้องๆไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูนะคะ งวดวันที่ สิบหก ธันวานะคะ งวด สิบหก ธันวา เลขสวยเลขงามค่ะ อันนี้เลขสวยเลขงามอีกแล้วนะคะ น้องๆค่ะ น้องๆที่เข้ามารับชมให้อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ ให้ ด้วยนะคะ กดไลค์ คนละไลค์นะคะ เผื่อเป็นกำลังใจให้ ป้าป้านี่แหละค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ใครเข้ามา เราจะได้ไปดูให้เหมือนเดิมค่ะ ดูกลับคืน เราต้องช่วยกันดูค่ะ เข้ามาแล้วก็ต้องคอมเมนต์ไว้นะคะ จะได้ตามไปถูกค่ะ ยังหาช่องน้องคนนั้นไม่เจอเลย เราก็ยิ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วย เขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเข้ามาดูให้ ชื่อน้องอะไรก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวต้อง ไปดูโปรไฟล์เขาด้วยว่า เป็นยังไง เข้าไป จะดูให้เขา ตามกลับคืนไป วันนี้ชุดสองตัวนะคะ น้องๆมี สองหก จดไว้นะคะ หรือจำไว้ก็ได้นะคะ สองหก เจ็ดสอง ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ หกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่นะคะ เลขสวยมากค่ะน้องๆค่ะ เลขสวยมาก ขอให้ออกชุดนี้นะ น้องดูนะคะ มีสองหก เจ็ดสอง ห้าแปด หืม ต้องปิดพัดลมแล้วค่ะ ดูสิ หน้าจอมัน ไม่นั่นเลยอะ หน้าจอ เขาเรียกอะไรอะ มันโดนพัดลมแรงนะคะ ปิดแป๊บนึง ถอดพัดลมก็ร้อนนิดนึงไม่เป็นไร อัดคลิปนิดนึง อืม โดนพัดลมเมื่อกี้เขย่าเลยค่ะ กล่องเขย่าเลย น้องๆดูอีกรอบนะคะ สองหก เจ็ดสอง ห้าแปด แปดหนึ่ง สี่ แปดสี่ หกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ นะคะ น้องๆค่ะ ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ น้องๆ สวยมากนะคะ เลขชุดนี้ค่ะ น้องๆชอบ สองหก ก็ซื้อเลยค่ะ สองหก เจ็ดสอง ห้าแปด แปดหนึ่ง แป สี่ หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เลขก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเข้านะคะ เข้าทุกงวดเลย ให้น้องๆเลือกดูว่าน้องๆชอบตัวไหนที่น้องๆว่าจะซื้อในใจน้องๆอะค่ะ เลือกเอาเลยนะคะ เลขสวยมากค่ะงวดนี้ พลาดไม่ได้นะคะ เราก็มานำเสนอให้เป็นแนวทางนะคะ ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทางช่องก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆค่ะ อย่าลืมนะคะ เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดู เผื่อมีโชคให้งวดวันที่ สิบหก ธันวานี้ เราก็มีเงินได้กลับบ้านนอกกันนะคะ น้องๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ได้มีเงินใช้ในปีใหม่แค่นี้แหละค่ะ อยากให้น้องๆมีเงินใช้ปีใหม่ ทุกๆท่านเลย ขอให้เลขเข้าด้วยเถิด ขอบคุณน้องๆคนไหนที่เข้ามารับชมให้ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ ที่ไม่ทิ้งช่องธาดาพารวย ธาดาพารวยว่างก็จะเข้าไปดูคลิปให้เหมือนเดิมนะคะ น้องๆค่ะ บางทีก็ไปไม่ถึงเขาเหมือนกันค่ะ ติดตามเขาไปนะ เกือบน่าจะประมาณ สองสามร้อย คนเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ติดตามกลับมาหรอก แต่ก็ติดตามไว้เหมือนเดิม เผื่อไปดูคลิปที่หลังให้เขาตามกลับเข้าไปหน้านับดูนะ เกือบสามร้อยเลยอะค่ะ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าว่าเราก็มีคนติดตามมาก็ สามพัน แล้วอะค่ะ สามพันร้อย กว่า น่าจะเพิ่มมาประมาณ สองร้อย ช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เปิดสร้างช่องใหม่ๆอะ คนติดตามวันหนึ่งเป็นร้อยเลยค่ะ ช่วงนั้นน่ะ สามปีที่แล้วเนาะ และคนดูคลิปเนี่ย คลิปทีอ่ะ สี่ห้าพัน ผ่านกดภายใน สี่เดือนนะคะ น้องๆคะ ผ่านกด สี่เดือน แล้วก็ได้พินมาประมาณ สี่เดือนกว่า ได้พินไวมากค่ะ ช่วงนั้นน่ะ สมัย สามปีที่แล้ว เปิดช่องมา คนติดตามผ่านภายใน สี่เดือน โอ้โห เป็นไปได้ยังไง งงมาก ดีใจมากเลย ภายใน สี่เดือนผ่านกดเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะว่าบางคลิปคนดูเป็นหมื่นเลยนะคะ ไม่รู้มาจากไหนเลย คนติดตาม สามพัน ค่ะ สามพัน ขึ้นมาตั้งแต่ ห้าหกร้อย คนดูคลิปทีละ ห้าร้อย หกร้อย ห้าร้อย หกร้อย เป็นหมื่นก็มี โอ้โห ตอนนั้นนะผ่านกดมาได้ก็ สี่เดือนกว่า แล้วก็ได้พินมา ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยนะคะ ลงแต่คลิปอย่างเดียว ลงคลิปเช้าเย็นเช้าเย็นวันละสองคลิปก็มีคนดูให้เยอะเลย ทางช่องก็ให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ ค่ะค่ะ เห็นแล้วนะคะ น้องๆแคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ